เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับ สวัสดีครับผมป้อมนาย Escape นะครับผม สำหรับใครที่เข้ามาทดสอบ testnet K-Stake นะครับผม อาจจะว่าอ่านว่า K-Star ก็ได้นะครับผม อย่างแรกเลยนะ มันมีอันนึงที่น่าสนใจนะครับผมสำหรับใครที่แบบเข้ามาดูนะ สามารถเข้ามาดูลิงก์นี้ได้นะครับผม K-Stark อ่ะมันมีคนที่เป็น fund รอบ funder ที่เกิดขึ้นนะครับ รอบแรกนะที่ได้เงินไปนะครับจาก CoinFund นะครับผมกับ Para ParaFi Capital นะสองตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่มีความแข็งแกร่งใน blockchain focus มากนะครับผม CoinFund Funder เนี่ยตัวนี้มีตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า นะครับแล้วก็เป็นคนที่ลงทุนในหลายๆโปรเจกต์ที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ สำหรับใครที่ไม่รู้ลองเข้าไปดูในเว็บเขาได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง Para ParaFi Capital นะคนอ่าเป็นโปรเจกต์หนึ่งที่ ชอบลงทุนใน DeFi นะครับผมแล้วก็มองในตัวของ DeFi ไว้เยอะมากนะส่วนโปรเจกต์นี้ค่อนข้างดีที่เขาตรวจสอบในตัว DeFi เยอะนะ สำหรับ K-Stack นะครับผม อ่านว่า K K อ่านว่า K-Stack K-Stack วะ เบอร์ อาการอาการของการกินยาแก้อักเสบ ไม่รีบนอนนะครับประมาณนี้แหละ ผู้พัฒนาเขาบอกว่า เขาจะเป็นตัวที่สามารถ support blockchain นะครับผมแล้วเป็น multi-chain ที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้อีกตัวหนึ่งนะเขามองตัวเองว่าเป็นตัว smart contract ที่แข็งแกร่งในการ โอนโอนถ่ายเหรียญนะครับผมซึ่งเราก็ต้องมองในอนาคตนะแต่ที่แน่ๆนะเขาอาจจะใช้ Ethereum เป็นหลักนะครับผมแต่ค่า fee อาจจะถูกลงมากๆนะเราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าตัวที่เขาออกมา Alpha Run เนี่ยจะเป็นยังไงนะสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ก็คือว่ากำลังเข้าไปเล่นเกมอ่าเขาไม่ใช่มันก็ไม่ใช่เกมหรอกเป็น testnet นะครับผมในระบบนะซึ่งคุณสามารถเข้าไปได้นะครับผมโดยการที่คุณเชื่อมต่อมันนะไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ อ่าเดี๋ยวนะผมขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูไปหน้าเว็บให้คุณดูก่อนนะ หน้าเว็บจริงๆเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับผมปกติเป็นอย่างนี้นะจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณก็กด start stake นะครับผมซึ่งคุณจะยังเข้าไปไม่ได้นะครับคุณต้อง ได้รับการชวนนะครับผมจากคนที่มีรหัสนะผมจะทิ้งไว้ให้นะครับในกลุ่ม Telegram นะกลุ่ม Telegram น่ารักนะครับผม คุณท็อปสิริปัญญานะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ส่ง ตัวนี้มาตัวนี้มันไม่ได้มีมูลค่าอะไรขนาดนั้นนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะ คุณ เค พี ได้ส่งมานะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ คือก็มีคนช่วยเยอะอยู่นะ อ่า ใช่ครับใช่ เอ่อสำหรับกลุ่มนะครับ K-Stack นะไทย ไทยแลนด์นะครับผมกลุ่มนี้ค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็คุณหัวหน้ากลุ่มนะครับผมที่สร้างกลุ่มมาก็เป็นอะไรที่ work นะรายละเอียดค่อนข้างง่ายนะครับหลังจากได้รับ invite มานะครับผมการเชิญชวนนะคุณเข้าไปในแอปนี้นะตามที่เขาบอกที่ผมบอกนะนี่นะแอปนี้นะ มันจะเข้ามาอย่างนี้แล้วกดเข้าไปนะครับผม คุณจะได้รับการเชิญชวนยังไงนะครับในกลุ่มนี้เข้าไปง่ายเหมือนกันครับผมแล้วก็ลองดูว่ามีใครในนี้มั่งนะครับผมแล้วก็มีจุดหนึ่งนะครับที่คุณสามารถที่จะได้นะครับคือตรงจุดนี้นะกดไอ้ไอ้นี้ไปนะครับผมคุณก็สามารถได้รับได้เหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อคุณ testnet ปุ๊บได้ยอดตามที่ต้องการนะคุณจะได้อะไรใช่ไหมครับผมอันนี้ผมไม่รู้ผมยังไม่ได้นะครับผมแต่กล่องนี้มันจะ เอ่อเปิดให้สองชั่วโมงครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราแลกโดย testnet นะซึ่งอย่าลืมนะครับผมมารับตัวไอตัว testnet ให้เรียบร้อยก่อนนะเป็นลิงก์ที่เปิดขึ้นโดยเฉพาะนะครับผมถ้าคุณเห็นนะตรงนี้นะเปิดมาปุ๊บคุณจะมีเนี่ย Gory testnet นะครับผม อ่ามันก็อ่านว่า Gory นะครับผมแต่ช่างมันผมเบลอร์แล้วผมพูดอะไรก็ได้เรื่องของผม <laughs> เป็นสิทธิ์ของผมโอเคครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะสำหรับใครที่จะเข้านะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมคุณสามารถเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากจนเกินไปนะสำหรับอินวิทนะครับผมเขาบอกว่าได้มากสุดสามคนแต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมผมไม่ได้นะไม่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมค่อยว่ากันตอนเช้าอีกทีนะครับผม ประมาณนี้คร่าวๆนะเดี๋ยวตอนเช้าผมจะมาอัปเดตอีกทีนะว่าได้ยังไงบ้างนะครับผมขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณท็อปสิริปัญญาด้วยนะครับผม ใจเย็น เอ่อแล้วก็เอ่อ ขอบคุณครับคุณ เค พี นะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผมที่ ได้ส่งมา <laughs> ได้ส่งมานะครับผมกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่น่ารักนะลองเข้ามาร่วมกันนะครับสนุกสนานกันนะครับผม มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับผมป้อมนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับผม